อันนี้ต้องขออนุญาตเถอะ คืออย่างที่บอก ประเทศไทยเนี่ย เราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่กฎหมายรัฐธรรมนูญ ลัทธิความเชื่อเนี่ยเป็นสิทธิ์
ค่ะ
เป็นสิทธิ์ แต่ต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับคนอื่นโดยเฉพาะถ้าเข้าข่ายเป็นกรณีของการหลอกลวงหรือไม่ประการใดอันนี้ต้องไปวินิจฉัย เรื่องของเรื่อง มันมีการเผยแพร่คลิป การทำพิธีไล่วิญญาณชั่วร้าย โดยผู้นำที่ทำพิธี ให้กับบรรดาสาวกหรือลูกศิษย์ อ้างคำสอนในคัมภีร์ อ้างว่าตนเองได้รับพรจากพระเจ้ามีพลัง มีไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในตัวลูกศิษย์ ปล่อยพลังฝ่าฝ่ามือ ไปสัมผัสบริเวณศีรษะของสาวกลูกศิษย์ที่กำลังกรีดร้องอย่างโหยหวนและอาการแปลกๆด้วยความเชื่อว่าเป็นเพราะวิญญาณชั่วร้ายสิงร่าง คือศาสนานี้ผมพยายามจะไม่เอ่ยนะเพราะมันเป็นเรื่อง ลัทธิ
ค่ะ
คือปกติฝ่ามือมันจะไปทางจีนนะ
ฝ่ามืออรหันต์
อะไรอย่างเงี้ย น้องนึกออกใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
อันนี้กลายเป็นทาง fire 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 แล้วมีคนชักคนอะไรยังไงเนี่ย
เออ
บางคนกระโดดโลดเต้นไหนดูว่าใหม่สิ
ค่ะ
เอาเพลงต้องระวังนะให้
อืม
เนี่ย นักจิตวิทยาเนี่ยจะอธิบายได้
ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะตะโกน Fire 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 ค่ะ
หรือหน้าม้า ฮะ เราก็ไม่รู้ไง เนี่ย เอาคลิปเขาทำไมมีเสียงเพลงประกอบ ใครเป็นคนใส่ นี่ไง เฮ้ยระวังให้มัน ปิดหน้าเข้มๆหน่อยเฮ้ย สงสารเขา นี่ถ้าเกิดเอาเข้าไปในสภาเป็นไงเนี่ย
หมายถึงเอาลัทธินี้เข้าไปในสภาเหรอคะ
งานไง ดูเถอะ บางทีก็กระโดดนะกระโดดโลดเต้นเด็กเด็กนี่เป็นหมด นี่ไง อะไรวะ
อืม
Fire อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ Fire ต้องตะโกนแบบนี้นะคะ
ฮะ
Fire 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 อย่างเงี้ย แล้วก็ลงไปดิ้นกันนะคะ
เนี่ยกระโดดดิ
อืม
มันอะไร
ไม่แน่ใจว่ามันคือช่วงของกิจกรรมที่ทำอะไรกันอยู่
เรื่องของเรื่อง นักข่าวเที่ยงวันเขาไปคุยกับนายแบมซึ่งบอกว่าตัวเองเป็นอดีตลูกศิษย์และเคยเป็นครูของลัทธินี้ ให้ข้อมูลว่าเปิดมาประมาณสัก หกเจ็ด ปี อ้างอิงศาสนาคริสต์ เข้ามาร่วมนานกว่าสามปีเอะใจตั้งแต่ต้นเรื่องคำสอน
คำสอนค่ะ คือเหมือนกับผู้นำเนี่ยจะเน้นสอนให้กลัว
อืม
ซึ่งมันจะต่างจากศาสนาคริสต์นิกายอื่นๆที่จะสอนเรื่องความรักสอนเรื่องผีวิญญาณอย่างเนี้ยที่เนี่ยสอนเรื่อง
ที่นี่เนี่ยเขาจะคนอื่นเขาสอนเรื่องความรัก
แต่ที่นี่สอนเรื่องผีวิญญาณสอนพิธีกรรมบูชาไฟ
ที่สำคัญ
ห้ามสงสัยต้องเชื่อทุกอย่างตามที่ผู้นำบอกค่ะ
อืม
แล้วก็ห้ามไปคุยกับคนนอกกลุ่มด้วยเพราะถ้าไปคุยเนี่ยมันจะมีวิญญาณร้ายตามกลับมา
ในแบมเนี่ยอ้างว่าที่นี่ยังสอนให้บริจาคเยอะๆ
ยิ่งบริจาคเยอะพระเจ้าจะยิ่งให้พรเยอะตามเงินที่บริจาค
คุ้นๆว่ะ แล้วยังไง
ในแบมยังบอกด้วยนะคะว่าเข้าร่วมกลุ่มนี้ได้เกือบปีผู้นำกลุ่มเนี่ยมีโครงการสร้างโรงเรียนโดยอ้างว่าเป็นหลักสูตรนานาชาติมาจากอเมริกาสำหรับให้ลูกๆของบรรดาสาวกเนี่ยได้เรียนกันที่นี่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วผู้นำก็ชักชวนให้คุณแบมเนี่ยมาเป็นครูสอนคณิตศาสตร์เพราะเห็นว่าคุณแบมเนี่ยมีความรู้ทางด้านนี้
อืม พอตอบตกลงมาสอนถึงเพิ่งมารู้ทีหลังคุณแบมอ้างว่า
ว่าจริงๆแล้วมีการเรียกเก็บค่าเทอมรายเดือนค่ะเดือนละ หมื่นห้าพัน
วิธีสอน อาทีมข่าวเที่ยงคุยกับแบมเนี่ยบอกว่า คือให้เด็กนักเรียนทุกชั้นเรียนรวมกัน
แล้วก็ให้หาข้อมูลหาความรู้กันเอง
อันนี้คล้ายโฮมสคูลแต่ที่ต่างก็คือ
ทำโทษด้วยการตีค่ะ
พอคัดค้านหรือขัดแย้งไป
ก็จะถูกกล่าวหาว่าเนี่ยตัวคุณแบมเริ่มมีวิญญาณชั่วร้ายมาแฝงร่างและเลยทำให้มีความคิดสวนทางกับกลุ่ม
แล้วระบุว่าโรงเรียนไม่ผ่านการรับรองเหรอคุณแบมอ้างอย่างนั้นเหรอ
ไม่ผ่านการรับรองจากกระทรวงศึกษารวมถึงหน่วยงานไหนก็ตามอะค่ะ
อืม
แล้วเด็กที่จบไปเนี่ยปรากฏว่าได้วุฒิกศน.ไม่สามารถไปเรียนต่อหรือไปแข่งขันไปสอบเข้าที่ไหนได้ก็เลยกลายเป็นว่าเสียเวลาไปฟรีๆเด็กก็เสียโอกาส
เพราะอะไร
พ่อแม่เด็กบางคนเนี่ยให้ลูกลาออกจากโรงเรียนเดิมกลางเทอมเลยเพื่อให้มาเรียนที่นี่แล้วเด็กบางคนเนี่ยคือเรียนนานาชาตินะคะก็ถูกให้ลาออกมา
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหน่อย
อยู่นอกโบสถ์ไม่เข้าไปอ่ะประมาณหกเดือนคืออยากให้ภรรยาสบายใจก็เลยไปด้วยทางที่นี่ครับจะเชื่อว่าทุกคนมีผีเราคิดเราคิดว่าเราต้องเป็นต้องขับผีบ่อยๆบางคนทุกวันอาทิตย์ถ้าเป็นเคสพิเศษเขาจะนัดนอกรอบไปบ้านเขาไปไปขับผมอยู่มาสามปีผมไม่เคยมีอาการแบบนั้นแล้วผมรู้สึกว่าหลายครั้งก็เป็นการที่พยายามโน้มน้าวให้เราทำตามถ้าไม่ทำเราจะแปลกแยกผมรู้สึกว่าเป็นเป็นการทำเพื่อให้คนน่ะเชื่ออย่างที่เขาสอนแล้วก็เป็นการแสดงออกเพื่อให้ยอมรับสิ่งที่เขากำลังพยายามใส่เข้ามาเขาอยู่ได้ด้วยเงินถวายเป็นเงินที่คนถวายเข้ามาในโบสถ์และแบ่งและตัดเป็นเงินเดือนให้ผู้นำทุกครั้งที่มีออกพันธกิจเขาจะมีการถวายพิเศษเขามักจะสอนว่าการดูแลผู้นำหรือดูแลผู้รับใช้พระเจ้าพระเจ้าช่วยพรคือต้องบอกทั้งปีเนี่ยเจ็ดหลักอาจารย์คนนี้ไม่มีอาชีพในโรงเรียนเนี่ยครับเด็กเนี่ยครับอยู่กันแบบว่าประถมยันมัธยมปลายอยู่ด้วยกันหมดไม่มีการแยกเด็กเลยคือมีครูนะแต่ครูแต่ละคนไม่ได้จบครูกันเลยเข้ามาเพราะว่าอยากรับใช้อาจารย์อยากมาช่วยงานอาจารย์รู้สึกว่าพระเจ้าช่วยพรก็มาคือเขาจะโฆษณาว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนของพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าก็มารับไปแล้วจริงๆอ่ะความรู้ไม่สำคัญเท่าการที่ใช้ชีวิตบริสุทธิ์เด็กไม่ต้องสนใจมากก็ได้เรื่องเรียนอะไรเงี้ยการทำโทษที่นั่นน่ะเน้นตีเป็นหลักเด็กสองสามขวบตีได้แล้วเด็กดื้อเนี่ยมีวิญญาณไม่ดีถ้าตีเนี่ยเออวิญญาณออกอะไรเงี้ยคนที่อยู่ไม่กล้าพูดแต่คนที่ออกมาเรามองก็เราก็รู้ว่าจริงๆอ่ะคนที่มีวิญญาณเยอะสุดก็ได้เป็นอาจารย์
ขณะที่มีนักข่าวของเที่ยงวันทันเหตุการณ์ท่านนี้ คุยกับผู้ปกครองและก็เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีที่เคยเข้าร่วมกลุ่ม คุณตูนที่เป็นแม่เนี่ยบอกเห็นคลิปโปรโมทจากโซเชียลอ้างคำสอนในพระคัมภีร์ ก็สนใจประทับใจก็เลยเดินทางไปที่ จุดหนึ่งที่ระบุว่าเป็นโบสถ์แห่งหนึ่ง ไปร่วมกิจกรรมวันอาทิตย์ ได้ฟังคำสอนต่างๆเออก็สบายใจขึ้นรู้สึกเป็นที่พึ่ง ก็เลยพาสามีกับลูกสาวมาร่วมกิจกรรมทุกวันอาทิตย์ในทีนี้ ช่วงแรกยังไม่เจอผู้นำนะกว่าจะได้เจอเนี่ย
ต้องห้าครั้งอะค่ะ
ทีมงานถึงนัดให้เธอกับครอบครัวได้พบกับผู้นำ ผู้นำก็เลยชวนให้ย้ายลูกสาวมาเรียนที่โรงเรียน โดยโฆษณาเชิญชวนว่าเป็นหลักสูตรนานาชาติสามภาษา
มาจากอเมริกา
เน้นการสอนแบบ learn and play หรือว่าเพลิน
เด็กๆจะได้มีเวลาใกล้ชิดกับพ่อแม่และครอบครัวมากขึ้น
แม่เชื่อไงพ่อเชื่อไง
เชื่อ คือสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ตัดสินใจให้ลูกลาออกจากโรงเรียนเดิมนะคะ เรียกว่าลาออกกลางคันน่ะตอนป ห้าเทอมหนึ่ง
แล้วมาเรียนที่นี่
ซึ่งมันจะเป็นรูปแบบของโรงเรียนประจำกินนอน
ตัวของแม่เองก็มาร่วมกิจกรรมในกลุ่มในลัทธินี้ด้วยความเชื่อและศรัทธาในตัวท่านผู้นำ ซึ่งไม่รู้มาก่อนเลยว่าโรงเรียนไม่ได้ผ่านการรับรองจากกระทรวงหรือหน่วยงานไหน เป็นแต่เพียงการจดทะเบียนภายใต้มูลนิธิ แล้วก็ยืนยันว่าได้เก็บค่าเทอมเดือนละหมื่นห้า เรียนหนังสือในปกติ โดยทั่วไปถ้าโรงเรียนนานาชาติพี่ไม่รู้เขาเก็บยังไง แต่โรงเรียนทั่วไปเก็บเป็นเทอม
อันนี้เก็บเป็นเดือนเดือนละหมื่นห้า
ทั้งนี้ แม่บางคนก็พาลูกมาเรียนเก็บค่าเทอมไม่เท่ากันนี่ก็มี ก็ปรากฏว่าได้ทราบว่าครูที่สอนเหมือนเป็นสมาชิกในกลุ่มนี่แหละ
ค่ะ
ก็เหมือนกับครูแบมใช่ไหม
ใช่
ตนเองก็ไม่ได้สงสัยหรือสอบถามเพราะเป็นข้อห้ามเนี่ย เพราะให้ทำตามอย่างเดียวห้ามสงสัย
คือจะถูกฝังหัวว่าอย่าไปคุยกับคนนอกกลุ่ม เพราะว่าจะทำให้ผีหรือวิญญาณร้ายเนี่ยตามมาอยู่ในร่าง
สุดท้ายทั้งครอบครัวคือพ่อแม่ลูกสาว ก็ทุ่มเทแรงกายทำกิจกรรมช่วยงานมาสามปี สามีเธอป่วยเป็นมะเร็งปอดอยู่ ผู้นำเธออ้างว่าผู้นำห้ามกินยาโรงพยาบาลให้รักษาด้วยความเชื่อ
ด้วยการขอพรพระเจ้า
ก็เชื่อ ผู้นำยังให้เธอกับสามีขึ้นพูดบนเวที
ด้วยว่าเนี่ยหายจากโรคมะเร็งแล้ว
อ้าว หายหรือเปล่าไม่ได้หายใช่ไหม
ไม่ได้หายค่ะ
วันหนึ่งเริ่มมีคนออกจากกลุ่ม ไม่ทราบสาเหตุ ทราบจากผู้นำแต่เพียงว่าคนที่ออกไปเนี่ย
มีวิญญาณกบฏบอกห้ามไปคุยห้ามไปสุงสิงด้วยนะ
เชื่อไหม
เชื่อค่ะ แต่ว่ามันก็สงสัยคาอยู่ในใจมาตลอด
แล้ว สุดท้าย
โทรศัพท์ไปถามกับคนที่ออกจากกลุ่ม ก็เลยทราบความจริงหลายอย่างค่ะ โดยเฉพาะเรื่องโรงเรียนที่บอกว่าหลักสูตรมาจากอเมริกาเนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นหลักสูตรกศน.ค่ะ
กศนจริงๆคือสอบเทียบนั่นแหละ
การศึกษานอกโรงเรียน
สอบเทียบ
ใช่ค่ะ
บางทีโฮมสคูลนี่ก็จะใช้เรียนเองแล้วไปสอบเทียบอาวุธใช่ไหม
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้น ตอนนั้นเธอบอกว่าเครียดมากพอเริ่มรู้ตรงนี้สามีก็อาการทรุดหนักไม่ได้หายอย่างไปที่ขึ้นไปเวทีบอก ลูกสาว ตัวแม่เนี่ยต้องการให้ลาออกแต่ปรากฏว่า
ลูกไม่ยอมออกค่ะ กลายเป็นว่าเกลียดพ่อเกลียดแม่ เหมือนกับลูกเนี่ยถูกล้างสมองและถูกปลูกฝังว่าตอนนี้พ่อกับแม่ถูกวิญญาณกบฏครอบงำ เพราะว่าไปคุยกับคนนอกกลุ่ม
เธอบอกเครียดกระทั่งเป็นภาวะซึมเศร้าสุดท้ายก็ต้องวางแผนกับญาติหลอกลูกสาว
ว่าจะพาไปเที่ยว ปรากฏว่าเอาตัวออกมาจากโรงเรียนเลย
กว่าจะออกจากกลุ่มใช้เวลาเป็นเดือนในการฟื้นฟูลูกสาวไม่ให้ต่อต้านพ่อกับแม่ ต่อมา พ่อเด็กหรือสามีเนี่ยเสียชีวิต เธออ้างว่าผู้นำก็เอาเคสของเธอไปบอกกับสมาชิกกลุ่มว่าเป็นเพราะเธอกับครอบครัวมีวิญญาณกบฏไปคุยกับคนนอกกลุ่ม อ้าว
ว่าเขาจะสร้างโรงเรียน แล้วก็จะแบบโฆษณาว่าโรงเรียนที่เนี่ยมันเหมือนกับว่าโรงเรียนแพลตฟอร์มเหมือนทางอเมริกา มีการสอนแบบว่าทางเชิงภาษา Learn and Play แบบเนี้ยไม่คิดว่าเขาจดภายใต้แค่มูลนิธิของเขาอะค่ะ ซึ่งไอ้มูลนิธิเนี้ยเราก็เคยรู้จักที่หนึ่งที่กาญจนบุรี เราก็ไปช่วยบ่อยๆอะค่ะ คือแต่ที่เนี่ยคือเขาเรารู้วิธีการว่าเขาจะเป็นแบบว่าไม่ไม่เก็บเงิน แต่ที่เนี่ยเก็บเดือนละหมื่นห้าบางคนเก็บไม่เท่ากัน เก็บทุกเดือนและไม่มีวันปิดเทอม เก็บเงินทุกเดือนถูกต้องค่ะ มีนอกสถานมีมีนอกเหนือจากนั้นนอกสถานที่ด้วย แล้วเราก็เพิ่งมารู้ว่าบุคลากรที่สอนลูกเราเนี่ยเป็นสมาชิกในโบสถ์เอ่อมารู้ทีหลังว่าเป็นกศน นอกระบบ แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าตอนนี้ลูกเราอายุสิบสี่แล้วเพิ่งได้วุฒิป หก แต่ก่อนหน้านี้ที่เสียไปเดือนละหมื่นห้า หมื่นห้า สองปีไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เสียโอกาสไปสองปี เอ่อเสียงเด็กพอฟังได้ไหมฮะอายุสิบสี่
ว่ามันเป็นเบื้องหลังอะไรแบบนี้เบื้องหลังเบื้องลึกแล้วหนูก็แบบเชื่อ รู้สึกว่าตอนนั้นหนูคิดว่าถ้าอยู่ที่นั่นเราก็คงจะแบบปลอดภัยแล้วก็คงดึงแม่กลับมาได้เพราะว่าคิดว่าตอนนั้นคือแม่โดนครอบงำไปแล้วแล้วก็อยากช่วยใช้ไม้ฟาดค่ะไม้แช่น้ำจากนั้นก็เอาไปพันพันพันแล้วจากนั้นก็คือเอามาฟาดให้เรายืนเกาะอกลักษณะนี้ก็คือให้เรานอนราบไปกับพื้นแล้วก็ตีอะค่ะบ่อยค่ะทุกครั้งที่ตีก็จะเป็นรอยอยู่แล้วเจ็บ
อ่ะอ่าต้องขออนุญาตทางเที่ยงวันทันเหตุการณ์อ่านี่ไงเป็นเคสที่น่าสนใจเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรออีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะชี้แจง
ค่ะ
เพราะด้านนี้ก็เป็นข้อมูลจากฝั่งคนที่เคยอยู่
อืม
ขณะที่คลิปเดียวก็ต้องอธิบายนะมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมน้อง
ใช่
ฮะ
ว่ามันเป็นช่วงของกิจกรรมแล้วแบบทำอะไร
อืม อ่ะ
ค่ะ